น้องมิวมาถูกทางแล้วครับเดินสาย ออนะครับ ห้ามลงทางเด็ดขาดอ๋อใช่ค่ะเพราะว่า เรามากับมาฝั่งบอสโจเนาะ น้องหนุ่ยก็เป็นบอสเราอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วใช่ค่ะ
แม่
เพราะว่า
พ่อโจเป็นคน
เออ
คือตอนนี้
พ่อเป็นคนดึงเรามาเนาะ
พ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า
เออใช่
<clears throat> หมิวกับพ่อโจเซ็นสัญญาจะเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วอีกไม่นานก็คือยังไงก็เป็นลูกสาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมเป็นสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มตัวแน่นอน
เซ็นแล้วเหรอ ไปเซ็นวันนั้นที่อยู่โดมไปเซ็นแล้วใช่ไหม
<clears throat> พ่อช่วงนี้พ่อจะวุ่นเรื่องเปิดวงค่ะแต่ว่าชัวร์ๆก็คือคุยกับผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ตกลงกันแล้วว่าจะเซ็นสัญญากันกี่ปีแล้วก็
อ๋อ อ๋อ เซ็น กี่ปี
อันนี้ขอเป็น
ขอเป็นความลับอ๋อ
ความลับในวงนะคะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือยังไงก็ต้องเซ็นอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งหลักพอโจเป็นคนปั่นหนูมาเนาะถ้าเกิดว่าคันเฮาบ่เซ็นมันก็บ่เหมาะบ่ควรอยู่แล้วอหยังประมาณนี้ค่ะ
อ๋อโอเค เออ ใช่ใช่
แล้วก็สองก็
พี่เขาว่า24มีแจมกับวงอื่นไหม
คือไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบหนูจะไปไหนเพราะว่าที่นี่ก็เหมือนกับชีวิตใหม่ของหนูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มีรับเชิญไหมวันที่24หรือว่าต้องรอเซอร์ไพรส์
เมื่อคืนนี่กินเอ็มจริงๆแล้วข้างหลังบ้านน่ะดีมากเลยนะ
แต่ ใช่คือตอนนั้นพี่ยังไม่ได้มาอยู่สาวน้อยเนาะ
หนูก็ยินดีที่จะเซ็นอยู่แล้วค่ะ
พี่พาพี่ป๊อปที่เป็นช่างแต่งหน้าเมื่อวานไปแต่งให้ศิลปินรับเชิญพอรับเชิญตอนนั้นมันจะมีแบบพวกรถแห่อะไรอย่างนี้มาใช่ไหมเขาดูแลดีมากขนาดพวกที่เป็นแค่ช่างแต่งหน้าเขาแบบมีห้องให้นั่งแต่งหน้ามีแบบอาหารมาให้กินแบบฉันแล้วเอาป้าฉันก็ดูแลเฮาดีแท้ไม่ใช่นั้น
ในวงเซ็นไม่กี่คน บ่เป็นหยังจ้ะแต่ว่าอันลูกคิดว่าลูกสิเซ็นอยู่แล้วแม่นก็มีการพูดคุยกับพ่อโจคุยกันกับผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะเพิ่นก็
มีการตกลงกันแล้วเนาะ
มีการตกลงกันแล้วเพียงแค่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเปิดวงมันก็วุ่นหลายๆทางพ่อก็เฮ็ดหลายทางจั่งซี้นะค่ะ
ไม่ครับบางคนไม่ปล่อยของพ่อโจอ๋อ
ค่ะ อ๋อ
หมายถึง
พ่อโจออกเพลงให้ค่อย เซ็นสัญญาบ่ยากค่ะ
อ่า
มัน หนูบ่รู้นะแต่ว่าตอนนี้คือหนูใจมาเต็มร้อยแล้วอะหนูโฟกัสที่ผลงานโฟกัสกับทีมงานมากกว่าอิหยังซี้ค่ะก็เลยแบบ คือเอาตอนที่พ่อสะดวก เอาตอนที่พ่อสะดวกแล้วก็ทางเราสะดวกแบบ เวลาพร้อมบ่เจาะกับเขาไปเซ็นก็บ่ได้ยากจั่งซี้นะคะแต่ว่าเบื้องต้นคุยกันเรียบร้อยแล้วว่ายังไงก็จะเซ็นสัญญานะคะ
ถึงเวลาก็รีบเซ็นไปหมด
อืม แม่นแม่นจ้ะแม่น
น้อยคนที่ได้เซ็นสัญญาต่อ
ครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวครับ สวัสดีครับ FC อีหลาน้อยนะครับ FC น้องอุ๋งอิง FC น้องหมิวนะครับก็สวัสดีนะครับมื้อนี้นะครับ น้องหมิวได้ออกมาเปิดเผยในไลฟ์สดสำหรับมื้อนี้นะครับ น้องหมิวบอกนะครับ ยังไม่มีเวลาเข้าไปทำสัญญากับสาวน้อยท่านครับ ยังบ่ได้ไปเฮ็ดสัญญากับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ กับบอสโจนะครับเพิ่นมาเปิดเผยมื้อนี้เองนะครับสำหรับน้องหมิวนะครับมีเหตุผลหยังที่ยังบ่ได้เข้าไปทำสัญญาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับสำหรับน้องหมิวนะครับเพิ่นมาอยู่นำสาวน้อยนะครับ ออกการออกงานไปก็ลงทัวร์กรุงเทพนะครับ 7-8 งานนะครับตั้งแต่เขามาฝึกซ้อมอยู่กับสาวน้อยนะครับ จนถึงมื้อนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ประมาณบ่เกิน 2 เดือนนะครับ พี่น้องสิเห็นผลงานน้องหมิวแล้วนะครับในการแสดงกับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซึ่งน้องหมิวครับแสดงออกมาได้ให้พี่น้องได้เห็นว่านะครับโดดเด่นนะครับ โดดเด่นในเวทีนะครับน้องหมิวนะครับ มีน้องหมิวน้องก้อยนะครับก้อยชลินีนะครับน้องปอมแปมนะครับอดิพรนะครับน้องหมิวนะครับที่เด่นหลายนะครับในสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับ พี่น้องก็ยังสิคงบ่รู้ว่าเพิ่นยังบ่ได้สัญญานะครับ ยังบ่ได้ทำสัญญากับบอสโจนะครับซึ่งมื้อนี้เพิ่นออกมาไลฟ์สดนะครับคุยกับ FC นะครับพร้อมโดยผู้จัดการนาโนนะครับก็เพิ่นมาคุยว่านะครับ ยังบ่ได้สัญญาว่าซั่นนะครับ กับบอสโจนะครับเฮ็ดให้หลายผู้หลายคนนะครับ ที่เป็น FC แฟนคลับนะครับ ออกมาเป็นห่วงนะครับว่าเป็นหยังบ่รีบไปเฮ็ดสัญญานะครับ หรือเพิ่นมีจุดมุ่งหมายอื่นบ่นะครับ หรือสิไปกับวงอื่นบ่นะครับเป็นหยังยังบ่เฮ็ดสัญญานะครับน้องหมิวก็มาเปิดเผยนะครับว่าที่ยังบ่ไปทำสัญญานะครับก็เนื่องจากนะครับช่วงนี้เป็นช่วงยุ่งๆนะครับ ของบอสนะครับบอสโจเพิ่นก็ยุ่งๆนะครับ วงอยู่กับวงหนึ่งนะครับที่กำลังนะครับตระเตรียมงานนะครับสำหรับการเปิดวงนะครับแต่ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ เรื่องสัญญานะครับ เพราะว่าพี่น้องก็จะเห็นว่าช่วงนี้น้องหมิวเพิ่นก็ไปออกไปโชว์นะครับ ไปโชว์ไปขึ้นเวทีนะครับ กับวงหมอลำซิ่งนะครับ วงนั้นวงนี้นะครับ เพิ่นก็ไปรับเชิญ เนื่องจากงานเพิ่นรับมาก่อนหน้าที่สิมาอยู่กับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วนะครับ เพิ่นก็ต้องไปตามสัญญานะครับก็ไปเก็บเรียบร้อยนะครับ แต่น้องหมิวออกมาเปิดเผยนะครับว่า ตอนนี้หัวใจน้องหมิวนะครับมากับ สาวน้อยลำเพลินโชว์มากับวงสาวน้อยเต็มตัวแล้วนะครับเต็ม 100% นะครับตอนนี้นะครับ มีความ สบายใจมีความสุขนะครับที่ตอนนี้ ที่ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยนะครับ เพิ่นว่าต่อไปนะครับFC แฟนคลับบอกนะครับต่อไปน้องหมิวอาจจะได้เปิด มีเพลงใหม่ร้องแน่นอนนะครับเปิดมีซิงเกิลใหม่นะครับร้องแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ สำหรับน้องหมิวนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับปฏิเสธบ่ได้เพิ่นก็ได้รับการนะครับสนับสนุนจาก FC อีหลาน้อยนะครับ เพราะว่าพี่น้องสิเห็นว่าน้องหมิวนี่เพิ่นปกป้องอีหลานะครับปกป้องอุ๋งอิ๋งนะครับปกป้อง เวลามีคอมเมนต์แบบลบๆนะครับมีคอมเมนต์แบบ บ่ดีนะครับเพิ่นก็สิ ออกมาโต้อย่างทันควันนะครับ ตอนแรกนะครับน้องหมิวเพิ่นมาสมัครกับสาวน้อยนะครับมาติดต่อกับบอสโจมาเพิ่นส่งเสียง เป็นเสียงมานะครับเสียงร้องเสียงรำมานะบอสโจเพิ่นคุยทางโทรศัพท์กับน้องหมิวเพิ่นว่า รับเลยว่าซั่นเพิ่นว่านะครับได้ยินเสียงน้องหมิวแล้วนะครับ แต่น้องหมิวเพิ่นตั้งใจนะครับ จะเข้ามาเป็น สมาชิกนะครับไป กับรถแห่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นตั้งใจแนวนั้นนะครับน้องหมิวนะครับ แต่ว่าบอสโจนะครับเพิ่นมองเห็นแล้วครับว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ในปีนี้เล่นเรื่องพระอภัยมณีครับต้องมีตัว แสดงที่เป็นนางยักษ์นะครับ บอสโจก็เลยนะครับได้ รับน้องหมิวเข้ามารับบทนะครับ รับบทเป็น นางยักษ์ใน เรื่องพระอภัยมณีนะครับนี่เขาบอกว่า มันบ่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับบ่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ น้องมิวก็คือกันนะครับบ่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ เวลานะครับจะเป็นตัวจัดสรรให้เองนะครับน้องมิวก็ วันเวลามานะครับเวลาก็เป็นตัวจัดสรรให้เพิ่นนะครับ มาอยู่กับสาวน้อยนะครับก็เขาล็อกพอดีนะครับสำหรับน้องมิวนะครับ เรื่องสัญญาพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับน้องมิวบอก เปิดใจแล้วนะครับสัญญานี่จดแน่นอนนะครับ เซ็นสัญญาแน่นอนนะครับ ถือว่าใจมาเต็มร้อยนะครับ เรื่องสัญญาเดี๋ยวพอมีเวลานะครับน้องมิวก็สิไป เซ็นสัญญากับบอสโจนะครับบอสโจเองนะครับ สำหรับน้องมิวนะครับเพิ่นมาอยู่กับสาวน้อยนี่ก็ แต่ก่อนเพิ่นก็เป็น หมอลำซิ่งนะครับรับงานอิสระนะครับ เพิ่นว่าน้ำปงน้ำปั่นก็เคยขายว่าซั่นนะครับ คนที่ชักนำเพิ่นเข้ามาอยู่กับสาวน้อยก็เป็น คุณแม่ลำยองหนองหินฮาวนะครับหนองหินฮาวนะครับ ที่ เป็นคนชักนำบอกแนะนำน้องหมิวนะครับ ให้เขามาอยู่กับบอสโจนะครับ อยู่กับสาวน้อยนะครับ อันนี้ก็เพิ่นเป็น นับถือเป็นแม่ที่เคารพรักนะครับ เป็นคนจุดประกายให้ น้องหมิวนะครับ เข้ามา ใน วงสาวน้อยนะครับ สำหรับน้องหมิวก็เป็นคนอำเภอเซกานะครับ อยู่ เป็นคนอยู่อำเภอพรเจริญนะครับ ขอโทษขออภัยครับ เป็นคน บ้านพื้นเพอยู่ อำเภอพรเจริญนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ พี่น้องครับ เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แหละนะครับ สำหรับพี่น้องอยากสนับสนุนนะครับ อยาก สนับสนุนน้องหมิวก็ มีมาลัยนะครับ เวลาเพิ่นไปเล่นคอนเสิร์ตก็มีมาลัย ส่งไปเพิ่นก็ได้นะครับ หรือนะครับติดตามผลงานของสาวน้อยก็ได้นะครับ สาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับก็ เบิ่ง YouTube นะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเบิ่ง YouTube ของน้องหมิวนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องเนี่ยเป็นการนะครับ ให้กำลังใจน้องหมิวนะครับ พี่น้องนะครับ สำหรับนะครับ ส่วนสาวน้อยวงใหญ่นะครับมื้อนี้ก็ได้ทำการ บวงสรวงแต่ว่าน้องหมิวเพิ่นบ่ได้ไปนะครับ เพราะว่า มื้อนี้เป็นบวงสรวงของวงใหญ่นะครับ วงหนึ่งนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นการบวงสรวงนะครับ ของวงสาวน้อยวงหนึ่งนะครับ น้องหมิวเพิ่นก็บ่ได้ไปร่วมงานเพราะว่า เน้นเป็นวงหนึ่งนะครับมื้อนี้สำหรับบวงสรวงนะครับ สาวน้อยก็ได้เลื่อนการเปิดวงไปเป็นจาก21นะครับ กันยาไปเป็น วันที่24กันยานะครับ พี่น้องก็ถ้าติดตามนะครับ บ่ได้ไปบ่ได้ก็ซื้อ บัตรเข้ากลุ่มปิดนะครับ149 บาทนะครับ วันที่24นะครับ พี่น้องนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ